สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยการเฉลยใบงานที่2เรื่องรากที่2ที่ได้ให้ไปในครั้งที่แล้วนะคะ อันแรกเลยก็คือข้อ1รากที่2ของ196แม่บอกแล้วว่าอันนี้เราจะต้องตอบ2ค่าเนาะก็จะตอบเป็นบวกลบ14ถูกไหมคะต่อไปข้อ2ข้อ2อันนี้ก็ต้องตอบ2ค่าเหมือนกันเพราะว่าเขาถามเป็นภาษาไทย เนาะข้อ2ใครตอบอะไรกันบ้างคะ ข้อ2รากที่2ของ729บวกลบ
27
27
โอเค27นะคะต่อไปข้อ3บวกลบอะไรลูก
37หรือเปล่าคะ
37ค่ะ
37ดีมากค่ะต่อไปข้อ4บวกลบอะไรคะ
0.32
อันนี้เอาทศนิยม ของตำแหน่งเอา 3.2 ก็พอเอา
3.2 3.2
3.2 ก็พอ ต่อไปอันเนี้ยทศนิยม4ตำแหน่งอันนี้ต้องเป็นบวกลบอะไรคะ
0.59
โอเค 0.59 ต่อไปอันนี้ก็อยากได้ทศนิยม4ตำแหน่งเหมือนกันก็จะเป็นบวกลบ
0.09
0.09
ข้อ7อันนี้เป็นบวกลบอะไรลูก
2.3
2.3 นะคะทีนี้ต่อไปเรามาดู อันต่อไป เมื่อกี้ถึงข้อ7ไปแล้ว ข้อ8ข้อ8นะคะอันนี้มันจะเป็นเศษส่วนเนาะเราก็จะได้บวกลบอะไรกำลังสองได้25ก็คือ5อะไรยกกำลังสองได้121ก็คือ11ก็ตอบบวกลบ5ส่วน11นั่นเอง นะคะต่อไป อันนี้ข้อ2ข้อ2ใหญ่เนี่ยทำให้ดูไปแล้วบางข้อนะคะก็คือข้อ1ก็ทำไปแล้วข้อ2ทำไปแล้ว ข้อ1ที่แม่เฉลยไปแม่เฉลยไปเป็นเท่าไหร่นะลูกรากที่2ของ1,764เป็นเท่าไหร่นะ จำได้ไหม
42หรือเปล่าคะ
42อันนี้ต้องตอบ2ตัวนะคะ ถูกไหมแล้วแม่ก็ได้แยกตัวประกอบให้เราดูด้วยถูกไหมคะเพราะว่าอันเนี้ยจะต้องแบบมีการแยกตัวประกอบด้วยนั่นเอง เนาะอันนี้มันก็จะกลายเป็น รากที่2ของ 2คูณ2คูณ3คูณ3แล้วก็คูณ7คูณ7นะคะเพราะฉะนั้นก็ได้ ออกมาเป็น2คูณ3คูณ7อันนี้ก็ได้บวกลบอันนี้ต้องตอบเป็นบวกลบเนาะ42ทีนี้ต่อไปอันนี้ค่ะ2,601 2,601อันนี้ได้เท่าไหร่เอ่ย2,601เราก็ไปแยก 2,601 เนี่ยเราก็อาจจะไปแยกเป็น2601ใช่ไหมคะเอาอะไรหารลงตัวลูก เอาอะไรหารดี ทำยัง
สามค่ะ
3สมมติว่าเราเอา3หาร3 8 24เนาะเหลือ2 3อะไรคะ3 3เป็น9 3 4 12 3 6 18ใช่ไหมเหลือ2
สาม
3 7 21เอาอะไรหารอีก
สามค่ะ
3ก็จะเป็น3 2เป็น6 3เป็น26เนาะ3อะไรดี
สามแปด 24
3 8 24 3 9 27 289เอาอะไรหารดี
สามแปด
17ค่ะ
17ก็ได้17กับ17ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็จะได้เป็นรากที่2ของ3คูณ3คูณ17คูณ17 2ตัวออกมานอกราก ปึ๊บนี่ออกมานะคะเราก็จะได้เป็น3คูณ17เนาะก็ตอบเป็นบวกลบ3 7 21 51นะคะทีนี้ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดถามว่ารากที่2ของจำนวนเนี้ย การหารากที่2ของจำนวนที่ติดลบแม่บอกว่าในรากเนี่ยมันติดลบได้ไหมลูก ในรากที่2ติดลบได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าเกิดถามหารากที่2ถึงแม้จะเป็นรากบวกหรือรากลบนะคะใส่รากเข้าไป มันก็จะ ขัดกับกฎก็คือสมบัติที่เราเรียนไปแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ตอบว่า ไม่มีคำตอบเป็นจำนวนจริง เป็น จำนวนจริง ทั้งสองข้อเลย ไม่มีคำตอบ เป็นจำนวนจริง ทีเนี้ยแต่พอเป็นอันนี้นะคะอันนี้เราถามแค่รากที่เป็นบวก รากที่เป็นบวกเพราะฉะนั้นเราจะตอบแค่ค่าบวกเท่านั้น เราก็เลยจะได้ว่ารากที่2ของ625เนี่ยเขาก็คือ25คูณกับ25เนาะสองตัวเหมือนกันออกมานอกรากได้25อันนี้ก็เหมือนกันถามเฉพาะรากที่เป็นบวก นะคะอันนี้เป็นทศนิยมรากที่เป็นบวกก็ถามแค่นี้289เลขอะไรนะคุณกันได้289เลขอะไรดี10อะไรนี่ไงเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ย
17
3
17 แต่ว่ามันอยากได้
อ๋อ 17
2.89 ก็ต้องเป็น 1.7 ถูกไหมลูกเพราะฉะนั้น2อันนี้ออกมานอกรากได้ตอบ 1.7 นะคะ ทีนี้ต่อไป 6 ข้อนี้ โอเคไม่ยากเท่าไหร่พอมาเป็นข้อ 7 ข้อ 7 เนี่ยอันนี้จะไม่เหมือนกับข้อ 3 กับข้อ 4 นะเพราะว่าลบอยู่นอกรากที่ 2 อันนี้ทำได้ค่ะอันนี้เราจะเรียกเขาว่าเป็นราก ที่เป็นลบ เป็นรากที่ 2 ที่เป็นลบข้อ เหมือนกันเลยคือข้อ 7 ข้อ 9 และข้อ 11 และข้อ 12 เนี่ยเป็นรากที่เป็นลบหมดเลยเพราะว่ามีลบอยู่หน้ารากเพราะฉะนั้นเราจะตอบก็คือเป็นค่าลบนะคะอันเนี้ยเราก็มาดูว่า2601เมื่อกี้เราแยกไปแล้วเนาะ ก็จะได้เป็นลบรากที่2ของ51คูณด้วย51ถูกไหมคะ อันเนี้ยก็จะตอบเป็นลบ51ตอบค่าลบเพราะว่าเป็นรากที่เป็นลบ นะข้อ9เดี๋ยวแม่จะไล่ทำรากที่เป็นลบก่อนเนาะ ข้อ9ก็เหมือนกันอันนี้นะคะก็จะได้เป็นลบเราก็ดูว่ามันคือรากที่2ของ9คูณ9กับ25คูณ25ถูกไหมแม่เขียนแบบนี้ก็ได้นะลบรากที่2ของ9กำลัง2ส่วน25กำลัง2พอมันเป็นกำลัง2อ่ะ ออกมาจะเป็นค่าสมบูรณ์ใช่ไหมคะเราก็จะได้เป็น ลบ9ส่วน25ได้อย่างนี้เลยที่แม่บอกว่าออกมาเป็นค่าสมบูรณ์คืออะไรถ้าเรายังจำสมบัติที่แม่สอนได้ถ้าเป็นอย่างข้อ8ข้อ8เขามันเป็นค่าเป็นรากที่2ของ a กำลัง2คือ ข้างในอ่ะมันยกกำลัง2จะต้องออกมาเป็นค่าสมบูรณ์ของ a ก่อน แบบนี้ถึงจะตอบได้ดังนั้นข้อนี้เราก็เลยตอบว่ามันคือค่าสมบูรณ์ของ19 เพราะว่ามันเป็น19ยกกำลังสองแล้วอยู่ในรากที่2ก็จะตอบว่าได้19ในทำนองเดียวกันถ้าเกิดมาเป็นข้อ10ข้อ10นะคะอันนี้ก็จะได้รากที่2ของข้างในยกกำลังสองข้างในติดลบปกติติดลบจะมีปัญหาแต่อันนี้ติดลบแล้วยกกำลังสองไม่เป็นไรค่ะหนูก็ได้เป็นค่าสมบูรณ์ของลบ 0.53 เลยเพราะว่าเขายกกำลังสองข้างในก็จะตอบลบก็จะตอบแค่อะไรลูก 0.53 เพราะว่าอะไรก็ตามที่ออกจากค่าสมบูรณ์มันจะเป็นบวกเสมอนะคะทีนี้พอเป็นข้อ11ข้อ11ต้องระวังให้ดีระวังอะไรข้างหน้ามันมีลบซึ่งข้างในติดลบและยกกำลังสองข้างในจะออกมาเป็นค่าสมบูรณ์ของลบ45เพราะฉะนั้นค่าสมบูรณ์ของลบ45ออกมาเป็นแค่45ก็จริงแต่ข้างหน้าเขามีลบอยู่หนูต้องตอบลบ45ในทำนองเดียวกันอันนี้นะคะจะได้ลบเราพยายามเขียนให้อยู่ในรูปยกกำลังสองเพื่อจะได้เอาออกมา9คือ3กำลังสอง x บวก y เนี่ยเขาทั้งหมดยกกำลังสองอยู่แล้วโอเคเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ลบค่าสมบูรณ์ของ3คูณกับ x บวก y ก็จะตอบลบ3คูณ x บวก y แค่นี้เสร็จแล้วเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะออกมาต้องเป็นค่าสมบูรณ์ก่อนต้องผ่านค่าสมบูรณ์ก่อนเพราะในช้อยที่เป็นข้อสอบเขาอาจจะมีช้อยหลอกเป็นลบ 0.53 ให้หนูก็ได้ถ้าหนูตอบผิดเลยนะคะทีนี้ต่อไปข้อ13และข้อ14อันนี้ก็จะในทำนองเดียวกันกับข้อ12คือหนูต้องพยายามทำให้เขากลายเป็นกำลังสองเพื่อที่จะออกนอกรากอันเนี้ยเราก็จะได้ว่าจริงๆแล้วเขาคือรากที่2ของ256คืออะไรกำลังสองนะลูก10อะไรนะ256อะไรกำลังสองดี
14ป่ะแม่14หรือ16
14หรือ16อ่ะ
16 16 16
16 16กำลังสอง x กำลังสอง y กำลังสองเนี่ยทุกตัวยกกำลังสองแล้วแสดงว่าออกมาได้แต่ก่อนออกมาต้องผ่านอะไรค่าสมบูรณ์ก็จะตอบ16 x y อันนี้มีลบอยู่ข้างหน้าด้วยจ้ะแม่อยากทำให้เป็นยกกำลังสองแม่ถามว่า x กำลังสี่ y กำลัง10ทำยังไงให้เป็นยกกำลังสอง x กำลังอะไรดี แม่อยากได้เป็นทั้งแม่อยากได้เป็นกำลังสองอะ แล้วก็ y แม่ก็อยากได้เป็นกำลังสองอะแม่จะเขียนข้างในเป็นอะไรดี x กำลัง x กำลังสองนี่ไงกำลังซ้อนกันกำลังสองคูณกำลังสองได้กำลังสี่ใช่ไหม y กำลัง10ก็เปลี่ยนเป็น y กำลังห้า ทั้งหมดยกกำลังสองโอเคเนี่ยมันยกกำลังสองแล้วหนูก็เอาออกมาได้ลบค่าสมบูรณ์ของ x กำลังสอง y กำลังห้า เพราะฉะนั้นก็ตอบลบ x กำลังสอง y กำลังห้า นี่เสร็จแล้ว นะคะ ทีนี้อันนี้ถือว่าเป็นการเฉลยการบ้านที่ให้ไปเมื่อวันจันทร์ ทีนี้ต่อไป เรื่องใหม่ที่เราจะมาเรียนอันนี้นะคะ เราจะมาเรียนการหารากที่สองโดยการตั้งหาร การหารากที่สองโดยการตั้งหารก็คือหารยาวนั่นเอง วิธีการทำอันนี้นักเรียนฟังดีๆนะคะ อันดับแรกคือเราจะแบ่งตัวเลขออกเป็นสอง ออกไม่ใช่ออกเป็นสองส่วนออกเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มละสองตัวโดยเริ่มจากข้างหลังมาข้างหน้าเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยแม่จะแบ่งได้เป็น1กับ41กลุ่มแรกคือ41แบ่งจากหลังมาหน้านะกลุ่มที่2คือ1เสร็จแล้วนะคะเราจะดำเนินการหารยาวที่ยาวจริงๆ ดำเนินการหารยาว ขั้นที่1แบ่งตัวเลขขั้นที่2หาตัวเลขตัวแรกเราจะสนใจตัวแรกนะจ๊ะ ตัวแรกเนี่ยให้หาตัวที่ยกกำลังสองแล้วเท่ากับหรือน้อยกว่าตัวนี้ ตัวนี้แม่ก็จะได้ว่า1พอดีมันมี1กำลังสองค่ะเราก็ใส่1เนี่ยตัวแรกมันคือ1กำลังสองเนี่ยได้1 1กำลังสองได้1ขีดเส้นลบกันได้อะไรคะได้0เวลาดึงนะดึงลงมาทั้งสองตัว ดึง41ลงมา อันนี้ตั้งใจดูนะ เราก็จะได้เป็น41ขั้นตอนต่อไปให้เอาตัวเลขข้างบนไปคูณ2นะคะขั้นตอนต่อไปนะ2คูณตัวเลขข้างบนคือคูณ1มันจะได้2แล้วก็หา ตัวอะไรสักตัวมาใส่ ตรงนี้ค่ะ เพื่อเวลาหาตัวนี้มาใส่มันจะต้องคูณกับตัวที่เอามาใส่อะ แล้วได้ใกล้เคียง41คือสิ่งที่เราอยากได้ เนี่ย เช่นถ้าแม่ใส่เลข2ตรงนี้ แม่ต้องเอาเป็น22คูณ2ซึ่งมันได้อะไรลูก44เกินไม่เอาใช้2ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนเราใช้เป็น เป็นอะไรดีคะ1ใช่
หนึ่งเหรอ
ใช้เป็น1นะคะใช้เป็น1เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น1เนี่ย21คูณ1ได้21แล้วก็ขีดเส้นลบกันเหลือ20ถูกไหมทีนี้ทำอะไรต่อใส่จุดค่ะเติม0ทีละ2ตัวค่ะดึงลงมา กลายเป็น 2,000 อันดับต่อไปเหมือนเดิมค่ะเอาข้างบนก็คือ2คูณ11จะได้22ค่ะ แล้วก็หาตัวเลขมาใส่ตรงนี้กับตรงนี้ ซึ่งหาตัวเลขที่เอามาใส่อะต้องคูณกับตัวนั้นใช่ไหมแล้วได้ใกล้เคียง 2,000 เพราะฉะนั้นเราก็ดูเราจะเอาอะไรดีถ้าเกิด5เกินแน่ๆใช่ไหมคะ5เกินแน่ๆก็อาจจะเอาเป็นอะไรดีลูก เอาเป็นอะไรดีคะ ตัวอะไรดีเนี่ยถ้าเกิดใส่5เนี่ยมันเกินถ้าสมมติว่าลอง4ก็เป็น2 2 4คูณ4 4 4 16ทด1 4 2เป็น8บวก1เป็น9 4 2เป็น8บวก1เป็น9อย่างเงี้ย ก็สามารถ หาได้ นะคะ หรือ อันนี้มันยัง996อยู่น้อยไปน้อยไปเปลี่ยนตัวเลข สมมุติลอง อะไรดี
เออ
โอเค
ไม่น่าจะเกินหรือเปล่าคะ
ลองก็ได้228คูณ8 8 8 64 4 ทด6เนาะ8 2 16ก็จะเป็น22 8 2 16 17 18
1,824
ได้1,824อันนี้ใช้ได้ค่ะ ก็จะได้8เนาะได้1,824หนูก็ใส่8ตรงนี้แล้วหนูก็ขีดเส้นลบกัน ลบกันเหลือคือ176แล้วเราก็เนี่ยค่ะ ใส่00ลงมาอีกเขาต้องการทศนิยม2ตำแหน่งหนูต้องหาถึงตำแหน่งที่3ทีนี้พอใส่00ลงไปเหมือนเดิมค่ะเอาทั้งหมดไม่ต้องสนใจทศนิยมนะเวลามาคูณอ่ะ ก็จะได้2คูณกับ118ค่ะ2คูณ118ได้236หนูก็จะได้236หาตัวอะไรมาใส่ตรงนี้แล้วก็คูณกับตัวนั้น ใช่ไหม ปึ๊บ หาแล้วได้ประมาณ7แม่หามาละได้ประมาณ7นี่เราก็ใส่7ไป คูณ7เราก็จะได้ 16,569 เราก็ขีดเส้นลบกันขีดเส้นลบกันนะคะเหลือ 1,031 13,010 13,010 เสร็จแล้วเราก็ใส่00อีกลูก แล้วก็ดึงมันลงมาอีก00เนี่ยค่ะ อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผิด อันนี้ลบกันเหลือ103 1031อันนี้ดึงลงมา00ได้เป็น 13,100 ก็เหมือนเดิมค่ะ สิ่งที่ต้องทำก็คือเอาข้างบนก็คือ2คูณกับ1187ใช่ไหม ได้เท่าไหร่ก็มาหาตัวเลขก็จะได้เป็น2374ก็มาหาตัวเลขใส่แล้วก็คูณตัวนั้น เนี่ยค่ะแบบนี้อันนี้หามาแล้วได้4เราก็ใส่4ตรงนี้ ก็จะกลายเป็น94976 94976ตรงนี้นะคะเราก็จะลบกันเหลือ 8,120 24เพราะฉะนั้นพอได้เท่านี้เราก็เลิกหาแล้วเพราะว่าเราได้3ตำแหน่งแล้ว เวลาตอบจะตอบแล้วเราก็มาปัดอันนี้ก็จะได้ 11.87 เฉยๆเพราะว่า4ปัดขึ้นมาไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการ หารากที่2โดยวิธีการตั้งหาเราอาจจะเช็คโดยใช้เครื่องคิดเลขก็ได้นะคะแต่เวลาทำเนี่ยเราจะต้องแสดงวิธีหารยาวให้แม่ดู เนาะ ต่อไปค่ะ อันนี้มีอีก3ข้อลองไปทำดู ทีนี้อันนี้นะคะ ข้อ4จะเป็นการที่ใช้สมบัติเกี่ยวกับ การที่มันติดรากเดียวกันแล้วเราสามารถเขียนให้มันอยู่ด้วยกันได้เช่น รากที่2ของ A คูณกับรากที่2ของ B เราเขียนใหม่เป็นรากที่2ของ A คูณ B แบบเนี้ยได้ ดังนั้นพอเป็นอย่างเงี้ยมันคือรากที่2ของ5คูณรากที่2ของ5ถูกไหมคะเราก็เขียนใหม่ได้เป็นรากที่2ของ5คูณ5อย่างนี้ก็ได้พอเขียนแบบนี้ปุ๊บเราก็จะเจอว่าเฮ้ย2ตัวเนี้ยมันเหมือนกันนะมันออกมาข้างนอกรากได้ หนูก็จะได้เป็นอะไรคะ อันนี้ก็จะตอบเป็น5เฉยๆ อันนี้เป็นรากบวกตอบแต่ค่าที่เป็นบวก ต่อไปก็จะเป็น2ทีนี้ตัวที่ติดรากที่2เหมือนกันเนี่ย เราจะเห็นว่าเขาคือ รากที่2ของ2กับรากที่2ของ2ดังนั้นแม่เอามาเขียนรวมกัน ภายใต้รากที่2เดียวกันเราก็จะเจอว่า อ้าว2ตัวนี้มัน เหมือนกันนี่นาออกเอามาได้เอาออกมาได้เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น2คูณ2ได้4ในทำนองเดียวกันข้อ3เขาติดรากที่2อันนี้เป็น3คูณกับ27 27คือ3คูณ3คูณ3ใช่ไหม ก็จะได้3คูณ3คูณ3เนี่ยค่ะ ดังนั้นเราจะเห็นว่าอ้าวนี่นะ2ตัวออกมาได้ มีอีก2ตัวออกมาได้ดังนั้นเขาคือ3คูณ3ที่ออกมานอกรากได้ตอบ9แต่ถ้าเกิดเป็นข้อ4เราทำสุดความสามารถและเอาไปใส่รากเดียวกัน5คูณ7โอ้แม่เจ้ามันก็ไม่สามารถออกมาได้เหมือนเดิมตอบค่ะ7 5 35ตอบเขาให้อยู่ในรูปของรากที่2ไปเลย มันเอาไปใส่ด้วยกันแล้วก็ยังออกมาไม่ได้ก็ไม่ต้องไปบังคับเขาให้เขาอยู่ในนั้นแหละ โอเคนะคะอันเนี้ยแม่ทำให้ดูแล้วตัวอย่าง4ข้อต่อไปเราก็ลองทำเองนะคะอะไรที่มันอยู่ในราก ที่2เนี่ยก็จับมันเข้ามาไว้ด้วยกันแล้วเผื่อเจอตัวที่สามารถดึงออกมาได้ เนาะทีนี้พอดึงออกมามันก็จะคูณกับเลขที่อยู่ข้างหน้า ของเขา ที่มีอยู่ก่อนแล้วหรือไม่มีก็ตามนะคะก็จะออกมาเป็นคำตอบของเรานั่นเองอันนี้ไม่น่ายากเหลืออีก6ข้อ
ค่ะแล้วอย่างข้อเจ็ดล่ะคะ
ข้อ7ข้อ7เพื่อนถามข้อ7เดี๋ยวทำข้อ7ให้ดูงั้นทำคนละครึ่งเนาะมันมี10ข้อแม่ทำ5ข้อไงเราทำ5ข้อเพื่อนบอกข้อ7ข้อ7อันเนี้ยเราก็จะเห็นว่ามันคือ2ใช่ไหมคะ คูณ3คูณ5ทำไมแม่เขียนอย่างนี้นี่ไงแม่เอา นี่เอาตัวเลขที่อยู่นอกรากมาเขียนก่อน เสร็จแล้วในรากมีอะไรบ้าง มีคูณกับ อันนี้เขียนติดกันคือคูณนะรากที่2ของ20 20คืออะไรบ้าง2คูณ2คูณ5แม่ก็เขียน2คูณ2คูณ5โอเคนะ ต่อไป10 10คืออะไรคือ2คูณ5นี่แม่ก็เขียนคูณ2คูณ5แล้วก็มี2อีกตัวหนึ่งตัวนี้แม่ก็เขียนคูณ2เสร็จแล้วแม่ก็มาจับ อ๋อ2ตัวนี้นะมันออกมาข้างนอกได้2อันนี้นะนี่นะ มันออกไปข้างนอกได้ 2อันนี้นะ นี่นะ มันออกไปข้างนอกได้ โอเคไหมแสดงว่าตัวที่ออกมาข้างนอกได้มี2 2ตัวกับ5 1ตัวค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วข้างนอกเขาคือ2คูณ3คูณ5คูณ2คูณ5แล้วก็คูณ2ใช่ไหมเนี่ยเขียนอะไรก่อนก็ได้นะลูกแต่เขียนให้มันครบ เพราะการคูณมีสมบัติการสลับที่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะได้ว่า นี่ค่ะ2 5เป็น10เนาะ แล้วก็2 5เป็น10ก็เป็น101แล้วใช่ไหมคะเหลือ3คูณ2เป็น6ก็ตอบอะไรลูก
600
600
ร้อย
โอเคไหม เนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เอามันใส่ไปในรากที่2ด้วยกันเลยเดี๋ยวเราจะจับคู่แล้วออกมาเองแต่ถ้าเกิดมันเหลือจริงๆหนูก็ตอบติดรากไว้ นะคะ เศษส่วนก็เหมือนกันอ่ะแถมอีกแถม ในทำนองเดียวกันอันนี้แม่เอาตัวเลขคูณกับตัวเลขที่อยู่นอกราก ในรากมันเป็น1ส่วน3คูณกับ1ส่วน3ใช่ไหม มันคือออกมาได้ไหมออกมาได้ไหมเนี่ย มันก็มี1ส่วน3 2ตัวถูกไหมลูกมันก็ออกมานอกรากได้ตามปกติเลยนี่ นี่มันจะเป็นเศษส่วนก็ช่างหัวมันนี่ เพราะฉะนั้นหนูก็จะได้2คูณ3คูณกับ1ส่วน3ทำยังไงตัดสิจ๊ะ ตอบ2เสร็จแล้ว โอเคนะ ทีนี้หัวข้อสุดท้ายของวันนี้ที่เราจะเรียนคือการหาค่าประมาณของราก อันนี้ไม่ยากค่ะ หาค่าประมาณถ้าหนูสามารถจัดการกับรากได้เช่นรากที่2ของ12เนี่ย มันคือ2คูณ2คูณ3 3 4 12ใช่ไหม อันนี้ออกมาข้างนอกรากได้ปึ๊บ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้เขาคือ2รูท3นั่นเองแต่ว่าอยากให้ตอบเป็นค่าประมาณเขามีค่ามาให้แล้วค่ะ เนี่ยรูท3คือตัวนี้ 1.732 ตอนทำแบบฝึกหัดแม่มีให้นะคะแต่ตอนสอบเนี่ยไม่มีให้นะคะจำเอานะจ๊ะแต่สอบจุดประสงค์ก็ยังเปิดหนังสือดูได้อยู่นะ เราก็จะได้2คูณกับ 1.732 ค่ะเขามีค่ามาให้แล้วว่ารากที่2เนี่ยประมาณ 1.732 หนูก็คูณกันเลย2คูณ2ได้4 2คูณ3ได้6 2 7 14ทด1 2 1ไป2เป็น3ได้ 3.464 ในทำนองเดียวกันรากที่2ของ18 9 2 18ก็คือ2คูณ3คูณ3 อันนี้ ปึ๊บออกมาข้างนอกรากได้ หนูก็จะได้เป็น3 รูท2แปลว่า3คูณกับรูท2ก็ได้3คูณรูท2มีให้ไหม มี นี่ไง 1.414 1.414 ก็ใส่ไป1อุ้ย 1.414 ก็เท่ากับ3 4 12ทด1 3 1เป็น3เป็น4
4.242
โอเค
2
ใช่ใช่ได้ 4.242 แสดงว่าข้ออื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้ยากหรอกแค่เราแยกตัวประกอบใช่ไหม แล้วเราก็ดูว่าอะไรที่ออกมานอกรากเป็นจำนวนเต็มก็ออกมาก่อน เหลือติดรากที่2ก็คูณด้วย 1.414 เหลือติดรากที่3ก็คูณด้วย 1.732 เหลือติดรากที่5รากที่2ของ5ไม่ใช่รากที่5นะรากที่2ของ5ก็คูณด้วย 2.236 เนี่ยค่ะ ก็จะได้ อันนี้เป็นค่าประมาณ โอเคนะ แสดงว่าการบ้านในวันนี้ อุ๊ย ลืม การบ้านในวันนี้นะคะ ก็จะมีข้อ5ข้อ4ซึ่งเหลือกี่ข้อเอง ซึ่งเหลือ4ข้อ เพราะแม่ทำไปแล้ว6ข้อ แต่ว่างานช้างอาจจะอยู่ที่ข้อ3ใหญ่ ซึ่งเราลองไปหารยาวมาดูนะคะ เราสามารถเช็คคำตอบได้โดยใช้เครื่องคิดเลข แต่เครื่องคิดเลขมันไม่มีแสดงวิธีหารยาวให้แล้วนะลูก เพราะฉะนั้นลองไปดูมา ถ้าเกิดจำไม่ได้ทำยังไง ย้อนดูคลิปนี้ในส่วนของการหารยาวอีกรอบหนึ่งก็ได้ นะคะ